Attention please. Please hold the handrail. Take care of your children.
วันนี้เราจะ vlog
ครึ่งวันทริปนะคะ
กลัวเหมือนกัน เดี๋ยวยังไงอะ
666 Wi-Fi password.
หน้าน้องแบบเอียงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเดินมาวะ
ป้า อุ้ยอุ้ยหลังไปโดนอะไรมา
ต้องไปทางไหนอะ4 โมงแล้ว ไหนเป็ด ไหนปั่นเป็ด ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วนะคะ อยู่ดีๆนะคะ เราก็ได้ทางลัดมา เพราะว่าตอนแรกเราจะอ้อมไปอีกฝั่งนึง ปั่นชนที่เกียจ
เป็ดที่ไม่ใช่เป็ด ได้ปั่นเป็ดแล้วค่ะ ไปฝั่งหนูได้ไหม